เสียจะตายแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผมโอ๊ตออลลี่แคสเกมมิ่งนะครับ อยู่กับเกม GTA DayZ นะครับ นี่เป็น part ที่ 5 นะครับ อยู่กับผม พูดแล้วเนี่ยว่า วันนี้เราก็อยู่กับคุณพีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ที่มาถามว่า
อ๋อ
ถ่าย เอาลืมบอกอีกคนอยู่กับสิงห์ด้วยนะครับ น้องสิงห์ครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
ตอนนี้ผมก็เลือดเหลือ 2,000 นะ เนื่องจาก ผมวิ่งไปชิงช้าสวรรค์ครับ มีคนเอามีดออกไล่ฟันผมครับ มีคนยิงผมครับ แต่ยิงไม่โดนครับ ผมโดนมีดฟันไปทีหนึ่งแล้วผมก็รีบว่ายน้ำข้ามมาครับ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือ ผมจะไปเอาคืนครับ ขอให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะรอดหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเพื่อนมันครับฆ่าตัวตายบ่อยมาก มันสงสัยมันจะให้เพื่อนมันมาเกิดฟิงคอนชี่แน่เลย แล้วมา ไล่ยิงผมแน่เลยวะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอาคืนนะครับ ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมว่าผมจะรอดหรือไม่ ไปครับ แล้วก็ งงตรงทำไมบอทแบ็กมันใช้ไม่ได้วะ ใช้ไม่ได้
ผมอยู่สะพานเหลือง
เอ้ยมันฆ่าเพื่อนมันฆ่าตัวตายอย่าเลยครับ มันจะให้เพื่อนมาเกิดฟิงคอนชี่จริงๆแน่เลยวะ แล้วก็วิ่ง
เพื่อนมันชื่ออะไรครับ
INIC อะไรทักอย่างอะไอ123เนี่ยอะไรอะ
อ๋อ
มันจะให้ผมล่อ มันจะอะไรวะ มันจะล่อผมแล้วยิงแน่เลยวะ มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
ผมก็อยาก อยู่บนภูเขาไว้ก่อน เดี๋ยวผมว่ายน้ำไปหา
โอเคครับ รีบๆนะครับ ผม และที่สำคัญครับ ของผมได้พัฒนามาเยอะชิบหายนะครับ เยอะมาก
เนื่องจาก
ไม่ <laughs> เนื่องจาก
อะไรครับ
ผมได้ซุ่มยิงกับเพื่อนผมนะครับ
โดมา
ซุ่มยิงคนกับเพื่อนผมนะ แล้วก็ได้มาครับ ก็ถ้าตายไปก็เสียใจนะครับ
โดชัดๆ
โดบะคิงครับ เห็นไหมครับ มีทั้งอีเซอร์เกิล
บวกกับซอมบี้แหละ
AK47 นี่หายากนะครับ
ง่ายเหรอครับ
ยากครับ
สำหรับผมง่ายนะ
เมื่อไหร่มัน ผมรอมันสปอนมาเนี่ย โอเคนะครับ ผมจะไปเอาคืนนะครับ ไม่นั้นไม่ใช่โอ๊ตออลลี่นะครับ ที่โดนยิงแล้วจะปล่อยให้โดนยิงคนเดียวครับ
ผมได้ยินเสียงปืน
ผมยังไม่ได้ยิงนะครับ ภาพไม่ชัดเลยครับเพราะว่า เลือดสั่นนะครับผมจะไปเอาคืนก่อน
คุณอย่าพึ่งครับเดี๋ยวผมไปหาครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปซุ่มตรงต้นไม้รอครับ ตรงฟิงคันทรีนะครับ โอเค
คุณอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงต้นมะพร้าว
ผมเกิดฟินเขาเทียบ
อะ ไหนวะ ไม่มีนะครับ
ตรงจุดเกิดครับ
เล็งอยู่นะครับไม่เห็นมีเลยครับ เอ้ยตรงจะเกิดมันเกิดตรงนู้นนี่หว่าชายหาดนี่หว่า
ที่อยู่กับเอสไฟพอเนี่ย
คุณเกิดตรงชายหาดบ้าสิง
ใกล้ๆทะเลครับ
ชายหาดปะล่ะ
ไม่ครับอยู่บนภูเขา
ไม่น่าจะใช่ชายหาด
ที่ผมก็เกิด
คลิปนี้จะยาวจะสั้นไม่รับประกันนะครับ
คุณ
ถ้าผมตายก็คือจบครับจบคลิปครับ ถ้าผมยังมีชีวิตรอดและไปเอาคืนได้ก็ part 6อาจจะมีต่อก็ได้นะครับ
ผมเจอถนนอะ
โอเควิ่งลงมาครับ
โทษครับ
ครับ
คุณเห็นสะพานตรง
สะพานเหล็กวะครับ
ใช่ครับ
เห็นครับ
คุณอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ ยังไงอยู่ใกล้ๆสะพานเลยครับ ถ้า ก็อยู่ใกล้ๆเลยครับผมพูดไม่ถูกว่าจะอยู่ตรงไหนดี
สะพานไหนอะ
สะพานเหล็กครับ ตรงนี้ด้วยขอให้ทุกคนลุ้นนะว่าจะมีภาค6หรือไม่ part 6ขับได้ปะครับ
เจอรถครับเจอรถครับ ไปแล้วครับมีคนขับครับ
เอาชิบหายแล้วครับ มันคงไม่แวะเอ้ยเจอรถครับ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าไอสัตว์ ตกใจใบไม้นี่หว่า หรือว่าคนวะตรงนั้น เดี๋ยว โอเคเขาว่าฟิงคันชี่นี่มันแหล่งรวมคนเลยนะฮะต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ ของมันเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันตอนที่โดนยิงนี่ถ่ายไม่ทันนะ วิ่งหนีอย่างเดียวนะครับกลัวครับกลัวตายครับ มากันยังครับ
อยู่ตรงสะพานเหล็กครับ
ไหนวะ
ว่ายน้ำอยู่ครับ
ผมก็อยู่ตรงสะพานเหล็กนะครับ นะ
คุณอยู่ต้นไม้ใช่ไหม
ต้นมะพร้าวอ่ะ
เอาไหนวะ คุณเห็นโบสถ์บนภูเขา ปะ
โบสถ์ไหนอ่ะ
โบสถ์บนภูเขาอะ
โบสถ์ไหนเนี่ย
มองไปที่ภูเขาอะ
ภูเขาไหนเนี่ยมีตั้งหลายลูก
เห็นปะ
มาแล้วครับ
มันจะมีตึกอยู่อะ
ไหนวะ ตอนนี้ก็ขอทุกคนโปรดใช้ สายตาในการรับชมนะครับเพราะว่า มันภาพสั่นนะครับเนื่องจาก
เลือดจะหมด
จะตายห่านะฮะ
ผมเจอคนตาย คนธรรมดา
ผมรอพวกคุณไม่ไหวละผมไปบวกอะ
โอ้ครับ โอ้ครับ
ครับ
ถึงแล้วครับ
ถึงไหนครับ
ชายหาดครับ
ใครตายครับ
ผมอยู่ตรงชายหาด
ชายหาดไหนครับชายหาดต
ชายหาด
รงไหนครับพูดมาครับ
ทางสะพานเหล็กครับ
เฮ้ยผมก็อยู่ตรงสะพานเหล็กไม่เห็นมีใครเลย วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฮะคือเนื่องจากภาพมันสั่นนะฮะ เฮ้ยใครขับรถวะ เฮ้ยรถทหาร
นั่นไง
ยิ
รถที่ผ่านผมไปตะเกีย
งดีป่าวะเฮ้ยมันยิงผมแน่เลยมันเอาผมแน่เลยเดี๋ยววันนึง
ระวังนะครับ
มันเล่น sniper วะ นั่นนะครับ
มีลูกซองอยู่นะ แล้วก็เอเคนี่
ผมจัดแล้วครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ระวังตายนะครับ
นี่ก็ดึงออกนี่ก็ดึงออก
ตอนนี้ผม
โอเคผมออกจากเกมมาแล้วครับ โอ้
เอาออกเลย
ย กลัว เดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยว ผมก็จะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมานะครับเดี๋ยวผมตัดตอน เดี๋ยวผมจะรอสัก10 นาทีนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ โอเคกลับมาอีกครั้งนะครับก็ครบแล้วนะครับ โอเคผมก็จะเข้าเซิร์ฟนะครับ ปุ๊บ รอด
พี่ผมอยู่สะพานเหล็กแล้ว
รอด รอดรอดครับรอดครับไม่มีคน
เจอคนว่ายน้ำครับ
ผมเองครับผมเองครับ รอดครับไม่มีครับไม่มี
ผมว่ายน้ำอยู่
ว่ายน้ำอยู่เหรออันนั้นแล้วนั่นใครวะ อ๋อโอเคสิงครับไปครับ ไม่มีรถเลยเหรอ แปลว่ามันไม่ยิงผมครับ คนดีนะเนี่ย
มาที่หอคอย
โอเคครับ
หาผมครับ
ใครไปที่หอคอยแล้วเราจะไปเอาคืนใช่ไหม
ครับ
หอคอยไหนครับ
ผมรอที่หอคอยนะ
ทำไมนะ เข้ากันหลุดอะเข้าไปเถอะ โอเคนะครับโทษที กูจะไปเอาคืนกูจะไปเอาคืน
ไม่อยู่แล้วครับ
อ้าวไม่มีแล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้วครับ
ใครไม่อยู่ครับ
หายไปไหนก็ไม่รู้
ชิงช้าสวรรค์
คนที่เอาซันไอยิง
ชิงช้าสวรรค์นะ
ใช่
ไม่ได้ผมต้องยิงอะครับไม่นั้นมันอยู่ไม่ได้นะครับ มันยิงผมอะผมก็ต้องยิงกลับดีครับ โอ้ยเชี่ยภาพมันเบลอเดี๋ยวคนดูบ่นอีก โอเคไม่เป็นไรครับ อ้ายภาพเบลอ ขาดอยู่
หมา
<laughs> ไปครับผมต้องไปให้ได้ครับ
คุณถึงยังครับ
เฮ้อโอเคค้างโอเคมาใหม่ละ จะตายหาแล้วภาพมันเบลอมากครับ โอ้ยภาพเบลอภาพเบลอ โอ้ยภาพแม่งโคตรเบลอเลยครับ วิ่งมองหน้าตัวเองเดี๋ยว เฮ้ย M16 ใครอะ อย่างแป๊บนึง เอา M16 มา เฮ้ย MC เย้ได้ MC แล้ว โอเคครับมีใครอยู่ไหมเอ้ยศพคนนี่ไง สิงห์เราไปก่อนสิงห์ผมจะเช็คว่าศพใคร อ่ะเมื่อกี้มึงฟันกูใช่ไหมอะมึงฟันกูใช่ไหมฟันกูใช่ไหม ฮะฮะ จำไว้อย่ามาฟันโอ๊ต
เรื่องกระสุนครับ
ออนลี่ฮะจำไว้โอ๊ตออนลี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ ฮะ ว้ายซอมบี้ โอเคนะครับก็ไร้สาระชิบหายครับไม่ได้ยิงมันเลยครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการแคสเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แคส
Work